เบื้องต้นเนี่ย
เพชรเกษม
ผู้เสียชีวิตเนี่ย
พี่ระวัง ผมไม่ได้ระวัง
มีแหผูกที่ข้อมือนะครับ แล้วเบื้องต้นอ่ะคือตอนจมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรอผมเสียงเข้าไป
เบื้องต้นเราจะใช้เรือ sounder ของปลวกแดงหนึ่งลำ ออกไปสแกนนะครับแล้วก็เรือของเอ้ sounder ของพี่พยัคฆ์นะครับหนึ่งตัว
ไอ้ตั้ม ว่า
เพื่อ sounder ข้างบนพื้น แล้วก็ใช้โยกาเนี่ยลองลองเสี่ยง ว่าเราเราจะติดแหไหมถ้าถ้าเกิดติดแหทีมก็ปลอดภัยนะครับแผนที่สองก็คือ รอทีมมาให้ครบนะครับว่าเราจะใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมคือการใช้เชือกอาจจะใช้ คนเนี่ย กับนักดำเนี่ย ลงแต่ณตอนนี้คือ การใช้นักดำเนี่ยอันตรายเราจะยังไม่ใช้เราจะใช้เรือเบื้องต้นคือซาวก่อนซาวให้ให้พบข้อมูลก่อนว่าข้อมูลอ่ะ มันเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าช่วงที่จมอ่ะรับแจ้งว่า จมจากข้างหน้าจริงแต่ไหลอ่ะไป
ตรงกลาง
โผล่ประมาณ สามสี่ ที แต่แต่คิดว่าน่าจะเข้าไปตรงน้ำวนที่แรงที่สุดด้วย
สวัสดีครับ
เพราะมุมมุมมุมท้ายสุดอ่ะน้ำมันแรงมากมันมันวน แล้วซึ่งเรือหางยาวเนี่ยไม่เหมาะสมกับการที่จะเข้าไปนะครับหางยาวเนี่ยเราจะใช้เป็นแผน
แผนสอง
แผนที่สามเลยเพราะอาจจะให้รอเหมือนท้ายท้ายท้ายตัวแท่งปูนนะครับ
อ่า
คือถ้าเกิดเราไม่เจอตรงนั้นจริงเราอาจจะต้องดำท้ายแท่งปูนอ่ะไล่ลงมานะครับณตอนนี้เดี๋ยวขอให้ปลวกแดงนำเรือลงเพื่อซาวแล้วก็ของพี่นะครับก็คือซาวที่เราคุยกันไว้ว่าออกระยะสิบห้าเมตรนะครับ แล้วก็กำลังคน ที่มีอุปกรณ์เชือก รถขอเป็นรถกระบะเข้าไปนะครับเพราะเมื่อสักครู่เนี่ย ตรงแม็กมีแมคโครเคลียร์หน้างานให้ให้รถอ่ะเข้าได้แต่อาจจะไม่ถึงก็คือให้เอาไปน้อยที่สุดถ้าเอาไปเยอะเนี่ย เกรงว่าเดี๋ยวจะเป็นภาระกันเองนะครับนะ
เรือเรือลงทางเดิม
เรือลงทางเดิม เดี๋ยวเอาเรือลงก่อนก็ได้
เอาเรือลงไป ห้าร้อย ถ้ารถได้ฟูไปจะดีกว่า คือตรงนั้นแหละตรงนั้นเดี๋ยวตรงนั้นแหละประสาน
ไม่มีเลย ไม่มีตอนนี้มี
แล้วโฟเนี่ย
แดงคันเดียว
เอาพี่หมีโฟป่ะ
ก็เดี๋ยว
ไม่โฟ
ทางเรานะครับเรา
ใจอะโฟ
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปสับตรงนั้นได้
เราเปิดศูนย์ประสานงานเนี่ยเปิด
ฮะ
ไม่ใช่มาถึงเข้านู่นหน้างานนู้น
คู่กับเพชรเกษมนะครับก็มีอะไรก็พุทธศาสตร์จะอยู่เน็ต โดยใช้ช่องหนึ่งหกแปด สองเจ็ดห้านะครับเป็นการประสานงานทั้งหมดนะครับอยู่หนึ่งหกแปด สองเจ็ดห้านะครับ แล้วก็ผมจะอยู่ตรงนี้ตลอดไหมหรือ แน่นะอัดตัว
แน่นะอะไรก็
อ่า ก็คือจะที่
ไม่อยู่จะตีหนอนกินเนี่ย
ผมขอหนึ่งคนนะครับ อยู่ที่ ศูนย์ประสานงานกับโอมนะครับแล้วเบื้องต้น ขอบอร์ด
เออ
บอลจัดบอลเอาอยู่บอล
อ่า
เช้าแล้ว บอกจะไม่ติด
ที่มันสามารถยกได้
เอาผมก็เตรียมแล้วแต่ลืมหยิบโอ้ยส่งลูกขึ้นรถ
ใคร ไม่ไรไม่ไรไม่ไร
เตรียมเตรียมเรียบร้อยแล้ว
ไอ
เฮียมาป่ะ
ใครมีกุญแจมือมาเปล่า
เฮียไม่ได้มา
ล็อกไว้
ไอ้ล็อก
ไว้
เดี๋ยวจะไปนู่นนะเดี๋ยวไปโป๊ยเตี้ย
ก็ ณตอนนี้กำลัง
มีกุญแจมือ
ขอกำลังช่วยกันยกเรือลง
อ่าเดี๋ยวล็อกมันไว้
ของปลวกแดงนะครับตรงโน้น
เดี๋ยวก็โทรเขาพี่ให้
อ่า
พี่ก็บอกบอย
งั้นงั้นเดี๋ยว
บอยไปแล้วแต่ของก็ของพี่มาเลย
เอาคนส่งทีมปลวกแดงไปเอาเรือลง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็
ระบบเชือกของพี่ต้องมีเอาคนติดตัวพี่ไปด้วยใช่ไหม
ไม่
จะเอา
แล้วยังไงทีมเราอ่ะจะไปอยู่ตรงนู้นหมดอยู่แล้ว เพราะทีมอ่ะทีมที่รอ standby คืออยู่ตรงนู้นอยู่แล้ว
มีเส้นเลย
ทีมทีมทำงานอ่ะก็คือเดี๋ยวพี่เตรียมอุปกรณ์ได้เลยแล้วเดี๋ยวพี่ต้องใช้ต้องเอารถเข้าไปไหม
ตอนนี้ใจอยากเอาเข้าไป
อ่างั้นงั้นงั้นพี่เอา
เดี๋ยวจะเอาวินไป standby เผื่อที่ว่าจะโยนอะไร
อ่า
โยนโยนไปแล้วใช้วิน
เขาไม่ให้เข้าที่งานใช่ไหม
งั้นงั้นพี่เอาเข้าไปได้เลยครับเพราะของพี่เข้าไปก่อน พี่พี่ไปได้เลยครับได้ เราเข้าได้ใช่ไหมตรงนั้น
มันไปไม่ติดเดี๋ยวให้ ให้ให้เป็น
เอาได้นะ
รถเกียร์ตามตัว
งั้นงั้นงั้นของพี่เดี๋ยวพี่เอาไปโอน
ช่วงหลังก็มันก็แข็ง